มาครับเดี๋ยวเรามาฟังฮอนโมตัวนี้นะครับที่ใส่หน้ากระจังนะครับ4ดอกนะครับกับแหลม1คู่หน้ากระจังครับแต่อันนี้เราเอามา test ให้ลูกค้าฟังนะครับว่าลูกค้าเขาสั่งแล้วแต่ว่าเขาอยากฟังเสียง เขาอยากจะรู้ว่าเสียงมันประมาณไหนนะครับมันอยู่ที่ C ตัวเหลืองๆนี่เลยนะครับอยู่ที่เราจะใส่ให้มันเสียงออกแบบชัดเจนขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเรามาลองกันครับผม นี่นะครับปกติลำโพงตัวนี้ไม่ดังเลยครับผมพอมีตัวนี้มาโหเพลงจัดเต็มเลย เสียงชัดเจนมากเลย ผมบอกเลยว่าถ้าฟังหูเราสดๆเนี่ยแล้วก็มาฟังกับผมเนี่ย ไม่ต้องถ่ายคลิปนะผมบอกว่าเสียงเนี่ยไม่มีแตกไม่มีเบลอเลยเสียงออกชัดเจนแต่ถ้าในโทรศัพท์เนี่ยไม่รู้ว่า รับเสียงเนี่ยออกไปอ่ะมันจะเป็นยังไงแต่ถ้ามาฟังสดๆนะ เสียงอ่ะมันมันมากเลยผมบอกเลยเพราะมันออกชัดเลยอ่ะ ลูกเคาะลูกโต๊ะโต๊ะเนี่ยมันออกหมดเลยนะครับผมมันชัดเลย เสียงชัดเสียงมันบอกเลยใส่หน้ากระจัง4ดอกแหลมคู่หนึ่งมันเลย power เบาๆไม่ต้อง ใช้ power แรงเลยครับ เพราะว่าถ้าผมฟังด้วยหูผมเนี่ยแค่ดอกเดียวมันยังชัดเจนเลยไม่มีแตะไม่มีเบลอครับเพราะว่ามีซีเหลืองๆตัวนี้กันไว้ให้ครับชัดเลย ถ้ามาฟังกับผมตรงนี้นะบอกเลยว่าซื้อเลยง่ายๆเพราะว่ามันชัดที่หูเดี๋ยวโทรศัพท์เดี๋ยวผมก็ไม่รู้ว่าเสียงมันจะกองขนาดไหนนะแต่บอกเลยว่าได้เปรียบแน่นอนเสียงชัดเจน4ดอกแหลมคู่หนึ่ง power ตัวเดียวให้มันเลย จบเลยนะครับ เสียงมันจะออกชัดเจนและทำให้เบสลอยตามหลังมาแน่นอนครับผม โอเคนะครับ ตะกร้าสีเหลืองด้านล่างนะครับผมกดเข้าไปดูได้เลยครับผมจัดโปรอยู่ครับ